สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกมองทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ
นั่น ยังรับไว้รับไว้
มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอ๋ยน้องมาเบิ่งเอางัวเนาะครับเนาะ
อืม
มาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวมาเสืองัวนะพี่น้องเนาะ เอาท่านใดอยากงัวไปเลี้ยงครับหาพันพ่อซอกเป็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาน้ำเอาสุภาพเนาะครับ พิกัดเด้อครับเด้อบ้านหนองสิมตำบลสำโรง อำเภอ
ตำบลโคกรามอำเภอจตุ
ตำบลโคกรามครับ <laughs> อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับเอาไหมครับตำบล
โคกราม
โคกรามเด้อครับเด้อผมบอกผิดครับ
ครับ <laughs>
ผมลง
เออ
เอาพี่น้องครับ พามาเบิ่งลายเที่ยวลายเที่ยวแล้วเนาะหมองนี้เนาะ
ครับครับ
กับเบิ่งกันอยู่ทงหน้าครับมื้อนี้เอาสุภาพแล้วว่ามีงัว แม่ลูกงามๆครับงัวแม่แยกลูกตัวหนึงแดงจึงคืนครับเห็นบ้างหัน
ครับ ครับ
เห็นอยู่นี่แล้วว่าลูก KF31 เด้อครับ
ครับ
ท่านใดที่มองหาถามหาตามหาลูก KF31 ครับมื้อนี้เลยครับเนาะเห็นอยู่นี่ครับนั่นคุณเจ้าของแล้วครับสวัสดีครับเอาสุภาพครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มีโคมหนึงกับแม่หนึงเนาะ
ครับครับ
พี่น้องมากเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อบาทเนี่ย ทักมาครับเบอร์ผมขึ้นให้แล้ว ประเภทต่อง่ายทรงไว้อยู่หม่องนี้ครับนี่คือสโลแกนเล่า ต่อง่ายทรงไว้ครับอู้ครับลูก KF3 ยังไง อู้กำลังย่นตัวนี้ไหม
เหรียญครัวไหมเป็นไรขนาด
ได้เดือนกว่าๆติ
เออ
วันนี้
แต่ว่ามันทรงดีอยู่ในน้ำนมดี
เขาเปิดราคาไว้จังไดนี่
52,000ครับ
52,000เด้อพี่น้องครบนี่
อ่า
52,000เป็นแม่ไทย ลูก KF31
อ่า
ความสูงแม่เพิ่นหลายปานใดครับ
135บวก
โอ้
ครับ
สูงอยู่135บวกลูกไหม ป๊อดกกขากำลังสินั่นนี่พี่น้องหลังกกหางใหญ่ครับ
อ่า พูดอ่ะกินหญ้าดีด้วย
หลังกำลังสิเริ่มตีเริ่มแตก
อ่า
เบิ่งย่นได้พี่น้อง
อ่า
ย่นเลยแม่เพิ่นกินยาดีดีแม่เพิ่นน่ะ
ว่าเลี้ยงง่าย
แม่เพิ่นบ่ติดโบสได้ครับ งัวไทยตัวนี้บ่ติดโบสเบิ่งการทรงลูกก็โลดพี่น้อง แต่สีนี่สีคือแม่เนาะแต่หลังสีแดงแล้วเด้มาคือพอแล้ว
อืม อืม อ่า
ที่จริงลูก KF31 มันก็บ่แดงคักมาได้ดอกพี่น้อง
อ่า
ลูก KF31 ก็แดงพอดีพอดีครับแต่ว่าหนานี่โอ้โหหนางามขนาดครับ เป็นงัวที่หนางามครับตัวนี้พุ่นน่ะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องไม่ยิ้มขา KF เป็นตัวนี้พุ่นน่ะกกขากำลังใหญ่
อืม อืม
พี่น้อง เดือนเดียวเด้อครับนี่
<laughs>
อย่าเพิ่มว่า <laughs> อย่าเพิ่มท่วงว่านบ่นั่นเด้อเพิ่งได้เดือนเดียวครับ
เออ
นี่แม่เพิ่นน่ะ
เออ
เป็นงัวไทยธรรมดานี่
เออ
แต่ว่าหน้าขาเพิ่นดำเด้เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นหน้าขาดำอ่างดีครับบัดนี้โอ้แม่นความพุทธว่าตัวนี่แม่ ท้องสร้างอ่างเลิก
อ่า
ให้ลูกดีกินหญ้าเก่งเพิ่นว่า
อ่า
น้ำนมเพิ่นสิดีเด้อเนาะพุ่นน่ะโอ
น้ำนมดีว่าต้องห่วง
้เต้านมแม่
อ่า
ครับเนี่ย
อ่า
พุ่นน่ะ 50,000เท่าไหร่กว่าครับ
52,000ครับ
52,000ครับลูก KF31
ครับ
นี่ครับลูก
อืม
สุดสวยครับ
อืม
พี่น้องที่กำลังมองหาลูกสาว KF ครับ
อ่า
หรือ ลูกสาวงามๆแบบนี้ครับ
แมน
ผู้ใดเบิ่งอยู่กับฟ้าวๆจองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
50,000เท่าไหร่ก็เฮ้อ
52,000
บาดนี้สิพาเบิ่งใบเพิ่นเด้อครับเด้อบัดนี้เบิ่งตนเบิ่งโตเพิ่นแล้ว
ครับมีใบมีหลอด ครับ
นี่ครับหลักฐานครับบ่ได้เว้าลอยๆบ่ได้เว้าแตะปาก
อืม
มีหลักฐานมีใบสุทธิการเกิดนะครับนี่ลูกสาว KF31 ครับนี่
ครับ
บาดนี้มาเบิ่งมือทับเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นทับเพิ่นคลอดมือใดนะครับเนาะ
อืม
มีหลักฐานให้ นี่ครับทับไว้วันที่25มีนาคม 64กำหนดคลอดไว้วันที่25ธันวาคม64คือกัน
ครับ ครับ
นับจาก25ธันวาคม64มาฮอดมื้อนี้ผมถ่ายทำอยู่วันที่26พี่น้องเบิ่ง วันที่27ได้เดือนหนึ่งกับอีก2มื้อครับ
อ่า
นี่พี่น้อง เดือนหนึ่งกับอีก2มื้อไม่ หนา
<laughs>
ซัวได้ 4-5 เดือนพี่น้องเอ้ย
ไว้ว่าต้องห่วงดอก
จาก50,000มันไปแปะ70,000เพิ่นเนาะ
แมน
คันลูกประมาณ 4-5 เดือนครับเนี่ย ไป70,000โอ้เข้าเดี๋ยวได้พี่น้องนี่กำไรนี่
อ่า
ลางคนไปว่าซื้อเพียงเจ้าผัดว่าผมบ่มีเงินครับ
<laughs>
ผมก็มักเด้นี่ว่าผมบ่มักเด้
เจ้ามาเจ้าเสียงเจ้าที่เขาชิงย่องคักแต่นี้บางคนว่า
จะมักจะซื้อเพียงพนะอันนั้นนั่นทั่วเจ้าสิ
โอ้
เห็นว่ามันดีพนะ
เออ
ผู้ลางคนว่าได้เนี่ย
เออ
โอ้ยเป็นเงินมันอังเฮียนหมดแล้วไปพองามๆพี่น้องไปน้ำผมดอก
แมน เออ
ผมซื้อไปให้หมด
ซื้อไปไว้เบิดแล้วเนาะ
ครับไปซื้อไปเก็งกำไรหมดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยผมก็บ่มีเงินดอกก็หา รับจ้างอยู่รับจ้างกินพอได้ซื้อขนมยาปากยาท้องไปแต่ละมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่งามอีหลีครับตัวนี้มันย่นไหมมันหนาไหม เอา
ขนาดน้อยๆเนาะมีนึ่งมีเรื่องมีหนังไง
ครับ เอาไปตีเอฟรถพี่น้องนี่ แม่ไทยก็สร้างวะแม่นี่ นี่พ่อก็มีครับ KF31 เด้อครับนี่โอ้เข่าทาครับนี่ งาม
อืม
สวดทรงลำโตตัวนี้นี่คือพอเด้ครับ
อืม
บ่สิเป็นบันท้ายบ่สิเป็นการยืนนาเนี่ยนาคือพอเนาะ
หนางามคักเลย
นางามครับ
เออ
งวดนี้นางามมีเด้พี่น้อง ไอ้แม่นไอ้ตัวผู้แม่นนารอเนาะ
เออ
เบิ่งบันท้ายครับเบิ่งขาด้วยครับนี่ขา KF นี่ครับเนี่ยการจิกการยืนนี่
อืม
ขาตรงๆครับ
อืม
แม่เพิ่นก็งัวไทยบ่ได้เก่งได้เอียงนักหนาเนาะ
แม่น
ลูกตัวนี้คือสิแม่นลูกที่3เนาะ
ประมาณนั่นล่ะสองสามเนี่ยอยู่บ้างนี่ล่ะ
อยู่ว่างนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ พูดอะเพิ่นอยากไปหาหมู่ได้ลูกอะ
หรือว่า ก็เลี้ยงได้อีกโดนละได้ใส่เข้าไป
แต่ว่านมดีแม่นี่ก็กกหางามเด้อครับแม่นี่
อืม
กกหางใหญ่เครื่องอม
อืม
อย่าลืมว่าเพิ่นเป็นเครื่องอมเด้อครับ
อืม
หน้าขาดำ
อืม
แต่ว่าหูยังบ่ได้ติดเด้อครับเด้อ
บ่ติดอืม
ผู้ลูกสาวลอยไปหาหมู่แล้วครับเอ้า
เอาละ
พี่น้องมักเด้อครับภาพเบิ่งคักแล้วเนาะสภาพเด็บนี่
อ่า อ่า
บ่มีปัญหาเนาะ
ครับบ่มีปัญหาครับรับประกัน
ส่วนนั้นรับประกันครับ
ครับ
บัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวหนึ่งประเภทแดงแสบตานี่ครับนี่
ครับ
มาแล้วครับพี่น้องสายแดงเด้อครับบัดเนี่ย สายแดงสายโบด
ครับ
แม่นี่มาเต็ม
เต็ม
บ่ว่าสิเป็นแดง บ่ว่าสิเป็นติดโบด แม่นี่เป็นงัวแม่แยกลูกเนาะ
แยกลูก
อยู่ก็ไปมื้อเช้าแม่นบ่
ลูกมื้อเช้านมบ่ทันหยบเลยห้องหาลูก
กำลังห้องหาลูกพี่น้องนี่ห้นห้องหาลูก โอ้ยน่าจะเป็นสองตัวเนาะ
เขาเจ้าว่ามีเงินเขาเจ้าอยากได้แตะลูก
หนางามครับหนาโหนกนู่นตูนดีครับพุ่น
85,000เพิ่นเอาแตะลูกไป40,000ลูกตัวแม่
ลูก ไป40,000เหลือแม่เท่าไหร่บัดนี้
เหลือแม่45,000
เหลือแม่45,000โอ
ห้องไว้
้
มันก็ทับแล้ว
เอา 45,000ทับยังไงครับ
ที่เอฟคือกันเหรอ
อ๋อมาห้อยอีกแล้วครับ แม่นี่ KF คือเก่าคือกันละเด้อครับบัดนี้ KF31 ครับ
คนละใบเด้อบ่เป็นใบเดียวกันเด้อ
อันนั้นใบลูกตัวพุ่น
อันนี้ว่าใบเดียวบ้าง
มองหันลูก KF บัดนี้เต้ทองทับ KF ครับ เอามาเบิ่งมือทับแล้วครับเนาะ วันที่22เดือน12 64ก็คือเดือนที่ผ่านมาเนาะ
แมน
กำหนดคลอดไว้วันที่5เดือน10ปี65ครับ ช่วงเขากำลังสีเริ่มเขียวงามเนาะ
แมน
พี่น้องโอ้แม่นี่ออกครับ บัดนี้พี่น้องมารุ่นเอา KF ด้วยครับนี่
แมน
อันดับแรกนี่รุ่นว่าติดบ่ติดก่อนเนาะ
แมน
เพราะว่าเพิ่งทับแล้วพี่น้องเนาะ
แมน
ถ้าบางวันที่22เดือน12มื้อนี้กับวันที่ ยังพันถึงรอบ
26
พี่น้องพันถึงรอบนะครับเนาะมื้อนี้นี่เท่าไหร่
ผ่านมาแล้วรอบนึง 26
โอ้ ผ่านรอบนึงครับผ่านรอบนึงโอ้ผมคำนวณผิดครับขอโทษขออภัย
ผ่านรอบนึงอะดิ สิ้นเดือนนี่ก็สองรอบดิ
พระมาอภัยมานี่ศรีสุวรรณหลายๆครับ แม่นี่นมดี
นมดียังวะเนาะ
สีแดง
ต้อง
โครงสร้างพ่อดีบ่ใหญ่นะครับนี่บ่ได้ใหญ่อาลาดอีลีท
หน้าตางามปานนกแก้ว
เบิ่งจากหน้าตาเบิ่งจากโครงสร้างสมส่วนกันครับ
ค้นหาลูก35บวกคือกันกับตัวนั้นแหละ
สูง103เท่าไหร่ครับนี่ มี 35บวก
ที่ไปสาย
อันนี้ขายลูกมือเศร้าเด้อครับ
ค้นหาลูก
บอกไว้เด้อครับนี่ขายลูกมือเศร้านี่ อู้ยางดีครับ
เนี่ย
บ่แง่งดอกยางดีซื้อมันธรรมดาเอาลูกออกไปเนาะ
ลูกหูดีหูดีไม่ต้องห่วงหรอก
ประเภทจับได้บายได้แล้วพี่น้องแต่มันหัน
แม่น ค้นหาลูก
ธรรมดาเอาลูกมันออกไป
ว่างนี่บ่กินหญ้าเลย
หน้าขาดำครับหน้าขาดำ หูดำ เครื่องเพศดำนมชัดเจนฝ้อยหางงามครับกกหางไง หางอุลัวหอดดินมับด้วยหางหน้าแดงจึงคืงพี่น้อง โอ้โหนกนุ่นตูนสวดลูกใดเพิ่นครับต่อไปเนี่ย
ลูกตัวที่สองค่าทองลูกแรก
ตัวที่สอง
ที่ขายไป
ตัวแรก เอาไปเมื่อเช้านี้
แมนลูกแรก
ขายไป
แมน
40,000ก็สีแดงว่าลูกเพิ่นงามเติบเนาะ
โอ้ยสุดยอดแล้วเอา
เป็นลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่
โอ้ลูกแม่
หนังโยนปูดเลย
สาธุเด้อผู้ใดได้ไปแม่นี่ครับนี่เห็นเป็นลูกแม่อีกครับนี่ KF31 มันสีแดง แม่ก็แดงแล้ว KF ก็บ่แดงคักดอกครับ31มาเพิ่มแม่แดงอีกโอ้มันสีแดงขึ้นบีกได้พี่น้องนี่ พอจังใดก็ให้ลูกแดงพองัวติดเครื่องเต็มครับ พุ่นขางามนี่ครับ โอ้เพิ่นห้นหาลูกพี่น้องเอ้ย
โอ้หาลูกดิกันปล่อยนี่คือไปพูดอาลาดเลยเลยนะโมพูดเลยเลย
ให้ไปน้ำมูลรถเปียง
แล้วไป
เดี๋ยว
เอาไป
ไปน้ำมูลเลยลาไปตอนนี้โตนมันครับ
ไป
มูลละมูอยู่พุ่นพุ่นพุ่นครับ
ห่วง
เบิ่งยางงามเนาะยางงามแดงงาม
บ่กินหญ้าเลยมื้อนี้
ไม่ขึ้นหอดลูกเนาะ ธรรมดาแล้วแยกลูกไปว่าแต่คนต้องง่วนแล้วครับเนี่ย
นมไข่ๆอยู่
นมก็เริ่มไข่เด้บ่เนี่ย40,000ติได้ลูก
เหลือตน 45,000โอ้ลูกขายไป40,000นั่นละ
เหลือแม่40,000
45,000
เอาครับกะต่อได้คือเก่าเนาะ
ต่อได้ห้องไว้นั่นละ
ต่อได้ส่งอีกคือเก่า
ผมว่า แม่นส่งลูกดีมันว่าผิดหวังกันงัวตัวนี้งามมันสด
40,000นี่ก็ต่อได้คือเก่าต่อได้ไปส่งให้พร้อมเนาะ
แม่นผมว่ามันสดดี
ได้สดพร้อมอ้าวพี่น้องบาทเนี่ย KF ทับให้ติดบ่ติดบ่ฮู้
ครับ
เพราะว่าเพิ่งทับได้รอบเดียว
มันก็บ่ขึ้นอีกดิ มันก็ถือว่ามันนิ่งๆอยู่ดิ
เพราะว่าเฮาก็บ่กล้ารับประกันขนาดนั้นว่ามันติดเนาะ
แม่นนั่นล่ะ แม่นบ่มันนั่น
มันต้อง2 เดือนตัวท้องค่อยฮู้เนาะ
แม่นแม่นแม่นคือเฮาบ่ได้ตรวจมันใหม่อยู่
เอา ใหม่ๆอยู่พี่น้องพูดแลนไปหาหมูเลยครับ
ปวดแล่นหาหมู่เลย
อยากได้แบบนี้นะครับลูก KF ในทอง KF มื้อนี้เอาสภาพจัดให้ KF 31ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็ขอให้รอๆสวยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ เนื้อหนังมังสาเต่งตึงขึ้นขาวๆนุ่นจุนพูนขาวนุ่นหุบขึ้นได้พี่น้องเด้อมองได้ย่านมองได้เหี่ยวก็ให้เต่งขึ้นเต่งขึ้นไผเห็นไผ พ่อก็ให้มัก ให้ท่วงว่างาม เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อเงินทองไหลใส่อ่างทงโรคภัยไข้เจ็บสิ่งบ่ดี สิ่งบ่งามอย่ามาไก่อย่ามากายให้พอแต่สิ่งดีๆงามเด้อพี่น้องเด้อต่อไปนี้ครับ เอาสุภาพฝากพี่น้องอย่างเขาบอกสุดท้าย
ครับขอบคุณครับทุกคนครับ
ครับผม
ครับ
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะผมอนันต์โทกับเอาสุภาพสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ